เทคนิคง่ายๆในการเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราเก็บไว้ใช้เอง ในปีฤดูกาลเก็บเกี่ยว แล้วมาใช้ในปีต่อไป เฮ็ดแบบนี้สิเพิ่มโอกาสการเจริญเติบโตงอกเร็ว พ้นดินเร็ว และก็ที่สำคัญกำจัดสิ่งแปลกปลอมออกจากเมล็ดพันธุ์เราเพิ่มโอกาสการเจริญเติบโต มีเทคนิคจั่งใดมาเบิ่งกันครับผม ข้าวที่สิมาหว่านควรสิ มาน้ำก่อนครับ การมาน้ำนี่หรือการแช่น้ำก่อนนี่มีประโยชน์หลายอย่างครับพี่น้อง นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ประโยชน์ของการเอามาแช่น้ำก่อนนี่อันดับแรกก็คือเราต้องการให้เมล็ดพันธุ์นี่มันอุ้มน้ำนะครับ เพื่อจะเร่งการเจริญเติบโตจะได้งอกเร็ว คือมันจะงอกเร็วกว่าปกติครับพี่น้อง ปกติแล้วเขาจะแช่ไว้1 มื้อนะครับ1 วัน จึงนำไปหว่าน ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเขาแช่น้ำครับถึกน้ำ ข้าวที่มันลีบ มันสิฟูขึ้นครับนี่ ข้างบนนี่คือข้าวลีบครับพี่น้อง เป็นข้าวลีบนะครับ มันมีเมล็ด นี่มันจะลอยขึ้นข้างบนจังซี่ครับ ข้าวที่มันลีบ แล้วก็เศษหญ้าใบหญ้าหรือฟางนี่เศษจังซี่ครับ ยิ่งเขาใส่ถ้าเขาใส่รถเกี่ยวเนี่ย มันจะมีสิ่งเจือปนหลาย สิ่งที่เขาไม่ต้องการมันจะลอยขึ้นข้างบนครับ นี่คือข้าวลีบแล้วก็ เศษดินเศษหญ้า เมล็ดพันธุ์ ที่เป็นเมล็ดเต็มที่อยู่ข้างล่างครับ นี่ครับมันจะจมอยู่ข้างล่างครับพี่น้อง มันจะจมอยู่ข้างล่างครับ นั่นคือส่วนเขาเสียไปหว่านครับ ส่วนนี้คือส่วนที่เขาว่าต้องการ เขาก็เสียออกนะครับนะ ส่วนนี้ผมก็เสียออกครับ เมล็ดพันธุ์นี่ถ้าสิดี ควรที่แช่ไว้อย่างหน่อย1 คืนครับ ก็คือจังหวะแหละครับให้เมล็ดมันอุ้มน้ำเนาะ แล้วเมล็ดพันธุ์มันจะเจริญเติบโตเร็วกว่าปกติ ที่เหลือก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ครับ วิธีนี้สามารถกำจัดสิ่งเจือปนได้ อย่างน้อย 80% ครับ นี่แหละครับเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บไว้ ในเหล้า เวลาเราสิมาหว่านครับ กำจัดมันจั่งซี้ เวลาเราเก็บเกี่ยวเราก็สิคัดส่วนหนึ่งไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับนะ ทีนี้ก่อนเราสิมาหว่านเราก็ มากำจัด ส่วนเกินส่วน ข้าวลีบหรือสิ่งเจือปนออก โดยการแช่น้ำครับ ที่นี่ก็สิเหลือแต่เมล็ดพันธุ์ที่สามารถใช้งานได้แล้วครับ นี่คือส่วนของข้าวลีบครับ ที่เราบ่ต้องการ อันนี้ก็สามารถนำไปหว่านได้แล้วครับปกติแล้วคนสิแช่ไว้1มื้อครับ มื้อนี้ก็23 มิถุนายน 2565ครับ บ้านผมก็ถือว่ายังแล้งยังแห้งอยู่ การหว่านข้าวควรสิหว่าน ถ้าแห้งก็คือแห้งเลยครับ ถ้าเปียกก็คือเป็นเลนสิดีครับ แต่สามารถ ถ้าเราสามารถควบคุมน้ำได้เช่น สามารถปล่อยน้ำเข้าน้ำออกได้ตลอดเวลาสิดี ครับผม ก็นี่แหละครับเทคนิคง่ายๆของผม เมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บไว้ แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยก็หลังจากเราเก็บเกี่ยวเนี่ย เราสามารถเอามาใช้ได้ในปีต่อไป ก็โดยการนี้แหละครับ วิธีง่ายๆ เอามาแช่น้ำก่อนเพื่อกำจัดสิ่งแปลกปลอม พวกข้าวลีบนี่สิ หรือพวกสิ่งแปลกปลอมพวกมันหญ้าพวกหยังพวกนี้ครับ ที่สำคัญมันสิเพิ่มโอกาส การงอกของเมล็ดพันธุ์ สูงขึ้นมาอีก แล้วก็มันก็สิงอกพ้นดินเร็วกว่าปกติครับ ครับผม ก็ขอขอบคุณพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอนะครับ เป็นกำลังใจให้ทิดดอน ก็จั่งใดจั่งใดก็ อย่าลืมกดไลค์หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป แต่ละเฮ็ดนาแต่ละปีแต่ละปีก็ได้ พ้อกันคลิปใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ